สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับมอบคอมพิวเตอร์จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยส่งเสริมการสอบ E-exam อำเภอเมืองน่านหลังวิกฤตพายุวิภาค่ะ นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้รับมอบคอมพิวเตอร์พร้อมอุปกรณ์เพื่อนำไปใช้ในศูนย์ทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ E-exam ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านจากนายอัศเดชคงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและคณะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของนักศึกษาเยาวชนและประชาชนในพื้นที่จากภัยพิบัติครั้งนี้ณตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชระโรจน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าจากสถานการณ์พายุวิภาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้สร้างความเสียหายให้กับจังหวัดน่านอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่รวมไปถึงสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านและศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านซึ่งเป็นศูนย์ทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติหรือ E-exam ก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกัน ทำให้ไม่สามารถขนย้ายอุปกรณ์ได้ทันและส่งผลให้การสอบต้องหยุดชะงักลงส่งผลกระทบโดยตรงต่อนักศึกษาในสังกัดกว่า 6,000 คนที่รอการสอบเพื่อรับรองผลการศึกษา และเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะตนได้มีโอกาสลงพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อตรวจเยี่ยมและรับทราบปัญหา อีกทั้งยังได้สำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่านจึงได้มอบหมายให้สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านประสานงานกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพื่อขอความอนุเคราะห์สนับสนุนคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เพื่อมอบให้แก่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านนำไปจัดการเรียนการสอนและการทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติสามารถกลับมาดำเนินงานต่อได้อย่างรวดเร็วคอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะนำไปใช้ศูนย์ E-exam เพื่อให้บริการแก่นักศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดน่านทั้ง 15 อำเภอรวมนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้นกว่า 6,800 คน โดยนักศึกษาประมาณ 150 คนจะได้ใช้ประโยชน์จากเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้ในการสอบแต่ละภาคเรียนค่ะ
แต่สำหรับที่จังหวัดน่านเนี่ยต้องใช้ภาษาวัยรุ่นก็ต้องบอกว่าเต็ม
อืม
เพราะว่าไม่ได้คาดคิดว่าปริมาณน้ำเนี่ยจะมาสูงและไวขนาดนั้น
ค่ะ
ในสถานการณ์จริงเนี่ยเท่าที่ลงพื้นที่และสอบถามกับผู้ได้รับผลกระทบแม้กระทั่งหน่วยงานที่ตัวเองกำกับดูแลอย่างสกลเนี่ย เหมือนสึนามิอะค่ะมาแล้วน้ำก็ขึ้นปึ๊บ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 รถยนต์ก็ไม่ได้สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกจากตรงนั้นได้เลยมันก็เลยส่งผลกระทบแล้วก็ความเสียหายต่อสถานศึกษาเป็นวงกว้าง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ในหน่วยงานของสถานศึกษาในส่วนของกระทรวงก็ทำการสำรวจความเสียหายในทุกๆอำเภอแล้วก็ทุกๆตำบลที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ทำเป็นข้อเสนอเพื่อขออนุมัติงบประมาณจากงบกลางเข้ามาแล้วในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
ในภาพรวมทั้งของสปท.ในอาชีวะแล้วก็เรื่องของสกล.ก็คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้แต่วันนี้ก็ส่วนหนึ่งพอเราได้รับผลกระทบเนี่ยแต่บางเรื่องเนี่ยมันรอ
ค่ะ
การอนุมัติในเชิงราชการอาจจะมีขั้นตอนที่ติดขัดนั่นก็เลยเป็นที่มาที่เรามาขอความร่วมมือแล้วก็ขอความอนุเคราะห์จากตลาดหลักทรัพย์ซึ่งก็เลยได้รับความอนุเคราะห์มาเป็นที่มาในวันนี้ที่เราได้รับการส่งมอบคอมพิวเตอร์จำนวน
ค่ะ
22 เครื่องพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ไปให้กับศูนย์การสอบ E exam ที่จังหวัดน่านเพราะปกติเนี่ยปลายเดือนนี้จะมีการสอบ E exam แล้วมันสำคัญยังไงมันสำคัญต่อการเทียบโอนวุฒิการศึกษาของเด็กนักเรียนสกลค่ะ
ค่ะ
ถ้าขาดอุปกรณ์ตัวนี้ในการเข้าไปใช้ในการเทียบวัดระดับผลเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเลื่อนขั้นหรือการศึกษาต่อเพื่อเทียบโอนวุฒิของเขาได้ซึ่งตรงนี้ก็ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ก็คือพี่กวางนะคะหรือว่าอัศเดชคงสิรินะคะก็
อืม ค่ะ
ทำหนังสือขอมาไม่ถึง3สัปดาห์4 สัปดาห์ก็ได้ดำเนินการให้เลยแล้ววันนี้
อืม
ถ้าดูการถ่ายทอดก็ได้รับมอบไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์เพราะมันไม่ใช่เฉพาะศูนย์สอบที่อำเภอเมืองน่านเท่านั้นแต่เป็นศูนย์สอบของเด็กสกลทั้งจังหวัดซึ่งมีนักศึกษาก็เป็นเกือบหมื่นคนนะทางจังหวัดนะคะในทุกๆตำบล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะแต่
นายอัศเดช คงสิริกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาและเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักศึกษาเยาวชนและประชาชนในพื้นที่จากภัยพิบัติครั้งนี้จึงได้สนับสนุนคอมพิวเตอร์จำนวน 22 เครื่องพร้อมอุปกรณ์เพื่อมอบให้กับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองน่านให้สามารถจัดการเรียนการสอนและการทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติสามารถกลับมาดำเนินการต่อได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งการสนับสนุนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ไม่ได้มีเพียงบทบาทในภาคเศรษฐกิจแต่ยังให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตและมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับสังคม ในนามผู้แทนของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ขอเป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาและบุคลากรทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคอมพิวเตอร์เหล่านี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ